ไม่อยากจะสู้
แท็กซี่แท็กซี่รถอันซี่หลอกแล้วได้เปลี่ยนเนี่ย ไปดูหมูเด้งค่ะยายหมูเด้งอยู่ไหนคะ สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกันเอาออกกำลังกายหน่อยสิลูกออกกำลังกายหน่อยสิเอายกแขนขึ้นเอาใครจะยกแขน ยกแขนขึ้น สวัสดียายแตนวันที่สิบเก้ามาพังโคนบอจ้า อ๋อ ทาแล้วทาแล้วทาแล้ว
ไปกันเนาะ
พังโคนสกลผลบ่ โอ้ยไก่แต่เนาะทำไมคือไก่ความฝันข่อยแต่เนาะ <laughs> นี่แหละค่ะเอาสองเต้านี่นะว่าได้ไปไซหรอกข่อยคันอีพ่อบ่ให้ไปไม่ต้องเปิดลูกมันหนาว ปิดเลยค่ะ ปิดเลยลูกอ่ะปิดเออขอบคุณค่ะปิดเลยลูกพอแล้ว ติงดิงติงดิงติงดิงดิงติง หิวเข่าเราดิวันนี้คอยหิวเข่าแล้ว <laughs> อยากยาก ยากกับพ่ได้นอน
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
คอยตื่นแต่เดือโคตรคอยไปนอนกันเนอะพนะได้นอนเทียอยู่ คุณรัตนี น่ารักค่ะขอบคุณค่ะคุณละไมพรขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ายายแตนเต้าแฝดดูทุกวันค่ะขอบคุณค่ะ คุณมิ้นใช่ไหมคะคุณประนอมวาสนา ความรักมีล้นเด็กๆมีบุญใช่ค่ะขอบคุณค่ะ เด็กๆน้อยเด็กไร้เดียงสาพี่น้องเอ้ย
โอ้จะเอานมเหรอ
เขาหูจักความไหลโนโน
โนโนโน
โนไม่ค่ะไม่
พักก่อนค่ะ
เพราะว่า
นมเปรี้ยว เออได้ไหมเบิ่งแย่ เออเบิ่งแย่เอาให้เบิ่งแย่เอาให้ นี่แม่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 ไปยายแตนปอกให้ไป
เต้าแฝดน่ารักไปสวนยามทะเลกรุงเทพเลยจ้าเมน อะไรลูก ออกเอาแล้วหลอดอยู่ไหนอะลูกไปเอาหลอดมาไป ไปเอาหลอดไปไปเอาหลอดกับยายมา ไปเอาหลอดกับยายบีเด้ออ่าน้องเออพี่พลอยไปเอาไปพี่พลอยไปเอาหลอดนะคะน้องเพชรเอามาลูกเอาน้องเพชรเอามาให้ยายแปะแกะให้มามาให้ยายแกะให้มา มายายแกะให้เลยลูกมา โอเคโอเคมา ยายแกะให้นะเอาหลอดมานะคะเอาหลอดมาเอ้ยชนกันเอาหลอดมาลูกเอาหลอดมา นี่ไงมาเอาหลอดกับยายน่ะเลย นี่ไง นี่นี่นี่เดี๋ยวยายเอาหลอดให้นะคะ ยายเอาหลอดให้ยายวางโทรศัพท์ก่อนนะ อึบเดี๋ยวยายเอาให้นะ เย่เย่เย่ทำยังไงก่อนวันนี้ยายยังเอ้าให้หลอดเดียวเหรอยาย โอ้ยยายบีก็ได้จะจะกินยังไงหลอดเดียวสองคนเนี่ยยาย ยายเอามาอีกหลอดนึง <laughs> มีหลอดเดียว
เอานี่เด้หลอดหนึ่งมันตก
เอาไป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 ก่อน
พี่พลอย
อึ๊บอึ๊บอ่ะ
อันนี้พี่พลอย
โอ้ยเดี๋ยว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 
กัดแล้วพวกนึงโอ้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  ยายายา
เอาเอาเอา
กลับเลยยาย ไม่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 เดี๋ยวยายเจาะให้เอาให้ยายยายกิน มีกินหลอดนี้เอา นี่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  ข่อยกับบึงบ่ทัน
เร็วไปหยัง
จ่ายยัง จ้า โอเค เอาเพชรจ่ายยัง จ้า โอ้ ไปอร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก จุ๊บอร่อยจังจุ๊บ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  โอ้ยเรียกย่ามากินเนี่ยเรียกย่ามากินย่ามากินย่าย่าย่า
ยากันนะ
ควักเอาควักเอาย่ามากินนม ย่ามากินนมนะกินนมกับหนูนะจะได้โตยา
ยายมีแต่เต้าไปหน้า
เออ ย่ามาย่ามา
เลี้ยงผู้เฒ่าอย่างเดียวเลย
ย่ามากินนม
เลี้ยงได้หน่อยยังมาเลี้ยงยายเลี้ยงผู้เฒ่าบ่ใหญ่ดิ
อืมอย่างผู้เฒ่าผู้เป็นไงอ่ะ
อืม
ฮะเป็นไหน
ยายย่างเลี้ยงผู้เฒ่า
โอ้ ยเนาะ เมดเส้นเมดเอ็นสิเหรอ
ให้เลี้ยงให้น้อยลง
เล็กน้อยมันยังยืดเนาะเล็กน้อยสิยืดไปหน้า
อืมผู้เฒ่าเลี้ยงให้เลี้ยงให้น้อยลงน้อยลง
โอ้น่ะโอ้ยอร่อย ฮะ
ใครจะไปผ้าห่มให้นะ
เนี่ย เก่งจังเลยลูกกินให้หมดเลยกินให้หมดนะคะ เออ
ทำตาทำทำทำตาต้มหน่อยทำตาหวานหน่อยเร็ว
เออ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 
ใครจะไปผ้าห่มให้ย่า ใครจะไปผ้าห่มให้ย่าเนี่ย
เอาผ้าห่มมาให้ย่าหน่อยเด้อย่าย่าหนาว
ใครเนาะหลับก่อนเด้อ
เอาผ้าห่มมาให้ย่าหน่อยนะ ย่าหนาวนะ มีสองคนเนี่ยใครจะเป็นคนไปเอามาเนี่ย เออเออใครโอ้
โอ้ใครจะเก่งเนาะ
ยรอดไปอีกแล้วไปแล้วหนุ่มคนโน้นไปแล้ว ดูดูพวกเจ้าได้ผ้าห่มอย่างเจ้า
ใครจะเอาผ้าห่มให้ย่าเนาะ
ห่มห่มให้ด้วยห่มให้ย่าด้วยลูก
ห่มให้ย่าหน่อย
ห่มให้ย่าด้วย ย่าหนาวห่มให้ย่าด้วย
โอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยหนาว
ป้าดกินเมดกอง <laughs> นั่งกินนมเปรี้ยวเมดกองพี่น้องแม่งเอาใหม่เลยลูก
ไม่
ไม่อิ่มใช่ไหม อิ่มไหม เออเอาป้าดกล่องที่สองแล้วนะหญิง โอ้ยอะไรอันนี้ก็เมิด
อย่ากินหลายเด้อ
แม่
กินแล้วก็กินก็กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายแบ่งให้เดี๋ยวยายแบ่งให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ลงไปหาเลย
ยายแบ่งให้นะลูกนะ เออยายแบ่งให้นะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคมามามาน้องน้องหวัดดีละมามาแบ่งอันนี้นี่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่าโอเค เนี่ย ให้น้องกินก่อนเออถ้าน้องกินไม่หมดเอามาให้พี่ละ ถ้าน้องอิ่มแล้วมาให้พี่ดูดด้วยมา ให้พี่ดูดด้วยนะนี่เอามาใส่ปากเอามาใส่ปากพี่นี่
ไม่ย่าไม่กินเอาไปให้พี่
นี่ นี่
เอาให้พี่พลอยย่าไม่กิน
เอามาให้พี่ดูดด้วยนี่เอามามาน้ามาเนี่ยอ่าอ่าดูดโอ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งอ่าโอ้ย
โอ้
อะไรหอดอยู่ อ่าดูดดูดดูดพี่ดูดไม่ไม่ให้ให้พี่ดูดด้วยดูดให้พี่ดูดด้วย
แบ่งกันกินสิลูกแบ่งกันกิน
มามามา โอ้ยดูดโอ้ย พี่พลอยอิ่มไหม
ยิ้ม
อิ่มอิ่มแล้วพอแล้วเนาะให้น้องกินเนาะ
กิน
เออให้น้องกินน้องจะได้โตเร็วๆเนาะ โอเคไหม
โดน
อืมให้น้องกินพี่พลอยโตแล้วพี่พลอยไม่ต้องกิน
กิน หมอปัญญาโดโดโด
บจอไปจุบจอไปจอไปจอไปจอ
โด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  โด
ไปไหน
อืม
ยายปิดประตูไว้เลยไหม
อืมอืม
โอเค โอเค เออเออเออ นี่อะไรอ่ะ อันนี้ติด แผล
เพชร
ติดแผลเหรอ
เปีย
ติดแผลใครติดให้ลูก
เพชรยิน
ใคร
จะเป็ด
จะเพชรโอ้จะเพชรติดให้เหรอ
จะเจ็ด
อืม แล้ว
เจ็ด
แล้วติดติดติดตรงนี้หายไหม ติดตรงนี้หายไหมคุณหมอติดให้เหรอลูก อืมคุณหมอติดให้ โอ้ยติดตรงนี้
จิจิ
อืมติดติดอืม
มาจิจิ
ขันติดติดติดอ๋อดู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 เขาติด โอ้ย หนูกินให้หมดหนูอย่าโอ้ยคนพวกนี้ขันอิ่มเราถิ่มนี่หล่ะอย่าถิ่มได้ลูก นี่หล่ะอย่าถิ่มนี่หล่ะต้องกินให้หมดถ้ากินถ้าอิ่มแล้วก็มาให้ยายมามาให้ยายดูดไม่ยายดูดยายจะได้โตเร็วๆ เอาไม่ข่อยอีหลีพี่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบางเดี๋ยวเอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนนะถือไว้ก่อนไม่ไม่ถือขวดนี่อ่าโอเคเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งข่อยวางสิเดี๋ยวข่อยวางเอามาให้ยายดูดด้วยยายจะได้โตเร็วๆมา มาให้ยายดูดด้วย เออ โอ้ยอร่อยจังโอ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอืมอืมอู้ยายโตแล้วผุนมุกเจ้าเบิ้งผุนละพุงข่อย เฮ้ยเสียข่อยตัวน้อยซื้อ เอามาให้ยายดูดยายจะได้โตเร็วๆ ถ้าอิ่มแล้วเขาจะเล่น
ด้วยหน่อย แต่ตัว